ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มากินข้าวลงสารได้พี่น้องเด้อข้าวเช้านี่ข้าวเช้า หิว ลุงสันข้าวไม่ค่อยหลายแล้ว ปวดขาด้วย เป็นทอดไข่ ลุงสันขอแนะนำเมนูเด้อ นี่ผักรวมมิตรสี่กษัตริย์นะก็มี ผักจีนนี่ผมกินนั่นเป็นผักจีนยอดผักจีนพี่น้องแล้วก็มีถั่ว แล้วก็มียอดแครแล้วก็มี ตำลึง นี่ก็ ผัดเผ็ดปลาไหล ใส่ใบกะเพรายักษ์หรือกะเพราช้างครับนี่ใบเป็นอย่างนี้ใบเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ผักกระจองพี่น้องผักกระจอง ผักกระจองนี่ ถ้า ภาษาลาวเขาเรียกภาษาผักกระจอง นะแต่ภาษาไทยบ้านฉันเนี่ยเรียกผักพวยหรือว่า อะไรนะ ผักพายผักพาย นี่ ผักสลิดบ้านฉันเรียกผักสลิด แต่ชื่อมันจริงๆแล้วคือ ผักกระจรไม่ใช่ดอกมันเป็นลูกเป็น ผลของมันผลของดอกกระจรนะครับ นี่ก็อันนี้พริกเม็ดพริกเม็ดนี่เรียกนี่ไข่ทอดเรียกจากวัดเช้าไปวัดกัน แต่เรากินก็เด้อนั่นเลย เอาก่อนเลยผัดเผ็ดปลาไหลใส่ใบกะเพราช่าง เสียบ ลุงสันทำก็ดี ถ้าเกิด ลุงสันทำก็ดีเพราะคนอื่นเขาชอบจืดนะมันกลางนะ ลุงสันชอบทางนั้นนิดนึง ใบพอชาติอร่อย นี่เมนูสำหรับพี่หน่อยหรือผู้ใหญ่ ลุงสันชอบเนี่ยผัดเผ็ดปลาไหล ใบใส่ใบกะเพราช่าง เดี๋ยวกินอีกมันจะไป ผักเบ็ด ครับเราวันเบ็ดด้วยเราวันเบ็ด
กินอะไร
ผัดปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลไหน
ปลาไหล ถูกขากล้องนะ น่าอร่อย
ว่าจะ ทำไมไม่ชอบ
นะ
ทำไมไม่ชอบ
ใครไม่ชอบ ก็กินผัดนี้ก่อนปลาไหลก่อน นั่งข้าวไหมเดี๋ยวร้องเด้อร้องเดี๋ยวไม่เดียวเด้อ เดี๋ยวแม่มา
เป็นที
กินข้าวไหม กินข้าวกินไข่นะรีบอาจารย์น้องเลยอาจารย์น้องแล้ว
โอ้ยอยากเอาชีสน่ะ
จบแล้ว นั่งลงไหมเนี่ย อาจารย์แน่นอน น้อง เอาไข่ครับ เอาไหมเอาไข่ไหม
ไม่เอา
นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะกับลุงไหม ไปนั่งไหนครับ นั่งไหนครับ น้องเอาไข่ไหมล่ะ ไปกวนน้องไปกวนน้องพาน้องไปเล่นเกมไป นี่ก็ไปหาไอ้นี่กันน้องหาแมลงทับช่วงนี้หาแมลงทับแล้วก็หาแมลง ตั๊กแตนเยอะตรงนี้เยอะ ปีที่แล้วไม่ค่อยมี เยอะ สงสารก็หามาต้มแล้วมาเด็ดที่ออกแล้วต้มแล้วก็ อัดห้องฟิตไว้ กันเสีย สงสารก็ได้เยอะปีนี้ได้เยอะ เก็บไว้ เวลาเราอยากกินหรือมีญาติมานะ เราได้แบ่งญาติเรากิน เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยแมลงทับเนี่ยหาไม่ได้ แล้วแมลงพวกตั๊กแตนตั๊ก โปวีเปิมเนี่ยไม่ค่อยมี มันแล้วแต่พื้นที่แต่ชาวบ้านลงสันยังโดนวนอยู่ ยังหาได้ อร่อย ถามน้องไข่ไหมเอาก็มาเอา น้องไข่ไหมน้องอ่ะ นั่นผัดเผ็ดปลาไหล กินได้ไหมลองกินดูเนี่ยอร่อยไหม เป็นไง เผ็ดหรือแซ่บ แซ่บโอ้ ลิลลี่กินได้เลยเหรอ กะเพรานี่คุณสาวชอบกะเพรา หลังตู้เบาๆลูกตู้เบา อันนี้อร่อยพี่น้องแต่ว่าผม ที่อย่างเงี้ยปลาไหลผมชอบ ไปดักทรายติดมา ได้มาสองทั้งหมด3-4 ตัว เลยเลี้ยงไว้2 ตัว ทุกอย่างในบ้านไม่ได้ซื้อพี่น้องยกเว้นเครื่องปรุงรสที่ต้องซื้อ นี่หัวปลาไหลใส่ไม่ค่อยเท่าไหร่ น้องไข่ไหม
พ่อ
ขา
พ่อไม่กิน
น้องอิ่มแล้วเนาะ นึ่งข้าวจะนานแล้ว เดี๋ยวมาฝากไว้ ไปหาแมลงทับกัน
ตอนเรามากินแล้ว
ข้าวหนึ่งจานที่ผมตักนี่ก็เท่ากับ3 คน ต่อหนึ่งจานนะครับ สั่งกิน ประมาณ จะบ้วนไม่อ้วน
คุณพ่อไปตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เราไม่เห็นคนเห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นคนเห็น ไม่เห็นมันคน
พ่อไม่รู้หรอ
ใช่ เห็นไม่เห็นเลย
พ่อไม่รู้
ไม่เห็นไม่
หนูเล่นเป็นพ่อเล่นเป็นหนูถามพ่อได้ไง ลูกสาวพี่น้องขอจุดธูปขอเป็น พี่เขาโตมาแล้วเป็นทำงานมาแล้ว มีผู้ชายเลยอยากได้ผู้หญิงเลยจุดธูปขออะไรได้มา พอดีลุงสายก็จะ50แล้ว เลย ลุงสายก็โตเป็นสาวผมแหละ ลุงสายใจ70 70
มองไม่เห็น นั่นนะปลาอะไร นั่นปลา
น้ำหก
น้ำคอย
น้ำมันจะวัด เหงื่อเริ่มแตกพี่น้อง
ฟันพ่อไปไหนพ่อ ฟันพ่อไปไหน
พ่อไหนพ่อมา จุดนา
ไม่บอกให้กินเหรอ
เอาข้าวไว้เจ้าที่เจ้านา
ข้าวใคร
ข้าวทิพย์
แล้วป่า แล้วบ้านใคร
ให้เจ้านานู่น
บ้านใคร
โอเค
บ้านเขาใคร
เดี๋ยวก็มีไม่เอาเหนียวแต่ลุงสันไม่ชอบ สองกล่องเลย เปี๊ยะ
เป็นเปี๊ยะ ง่ายเปี๊ยะเปี๊ยะ
แต่ลุงสันไม่ถนัด ทำอะไรอะไรนะร้อยละ เปี๊ยะเลย ทำไมถนัดลุงสันถนัดพระเจ้า เงียบเด้อเงียบเด้อ งั้นพาไปส่งตำรวจเด้อ เขามาฝากไว้มันเลยร้อง ขู่ไว้ เด็กแถวนี้กลัวลุงสันมากกลัว ลุงสันเขาเสียงดังเลยตอนนี้เสียงแหบ อาหารพวกนี้เดี๋ยวมีคนมากิน เพราะเราไปหาแมงลักมาดู เขาจะชอบแบบอาหารแบบนี้ อีสานชอบจัดจ้านมีพริกมีอะไรมีผัก ก็เริ่มไปเลยนะ ไปสอนน้องเล่นเหรอลูก ปาพาวเล่น เล่น ไม่สอนน้องเล่นเกมอ่ะ ไม่ออกเกมใหม่ เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสัตว์ขอเพิ่มข้าวนิดนึง เพิ่มข้าวนิดนึงครับ นิดหน่อย ปกติก็เรียกว่าครึ่งหม้ออยู่แล้ว ฝ่ามือนิดเป็นน้องโฆษณาของมือ แต่วิ่งเร็วมันจะหลวดเลย เหงื่อเริ่มแตกแล้วเริ่มเหงื่อแตกคือสมุนไพรมันเยอะ แรง
มันนอนนอน
ไม่ต้องร้องเด้อไม่ต้องร้องเด้อ งั้นจับสูงตำรวจเด้อ บอกแล้วหยุดด้วยเด้อ ให้ตำรวจจับไปเด้อ
นอน นอน พี่ทำเองได้แล้ว นอน นอน
ไปทอดกันหน่อยสักครั้งสุดท้ายแล้ว เดียว สงสารทอดไปวัดให้ไปวัดไป
นอน พี่มาแล้วนะ
ครับก็ โอเคครับคุณสังขอบคุณทุกคนที่ติดตามและกดติดตาม ยังไงก็ขอบคุณครับขอบคุณครับดูคลิปสวัสดีครับ พบกันโอกาสหน้าครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ